มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สั่งปิดวัดหนองแวงพระอารามหลวง 7 วัน หลังพบพระและเณรติดโควิด -19 ค่ะ วัดหนองแวงพระอารามหลวงที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ ประกาศปิด 7 วันค่ะ หลังพบพระสงฆ์และเณรติดโควิด 15 รูปค่ะ พร้อมงดออกรับบิณฑบาตเปิดรับการสนับสนุนอาหารนะคะ 8 กุมภาพันธ์ 2565 ผู้สื่อข่าวรายงานนะคะ ว่าที่วัดหนองแวงพระอารามหลวง ถนนกลางเมืองเขตเทศบาลนครขอนแก่นนะคะ ทางวัดค่ะได้นำป้ายมาติดปิดไม่ให้ประชาชนได้เข้าไปภายในพระบรมธาตุ 9 ชั้น และกุฏิของพระสงฆ์แล้วก็เณรเป็นระยะเวลา 7 วันตั้งแต่วันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2565 หลังจากที่พระสงฆ์แล้วก็เณรภายในวัดติดโควิด -19 จำนวน 15 รูปค่ะ นายธีรศักดิ์ ทีฆายุพันธ์ นายกเทศมนตรีนครขอนแก่นเปิดเผยนะคะว่า สืบเนื่องจากฝ่ายป้องกันแล้วก็ควบคุมโรคติดต่อเทศบาลนครขอนแก่นนะคะ ร่วมกับสุขภาพชุมชนที่เมืองหนองแวงพระอารามหลวงโรงพยาบาลขอนแก่นนะคะ ได้ดำเนินการตรวจ ATK พระสงฆ์แล้วก็สามเณรในวัด รวมถึงผู้ประกอบการค้าภายในวัดหนองแวงและพระอารามหลวงจำนวน 245 ราย นายธีรศักดิ์กล่าวว่าพบว่าสามเณรมีผลตรวจเป็นบวก 9 รูปนะคะ ร่วมกับมีผลบวกเดิม 6 รูปเป็น 15 รูป จึงได้เสนอท่านเจ้าอาวาสให้งดรับกิจนิมนต์ งดบิณฑบาตแล้วก็งดกิจกรรมในวัดเป็นระยะเวลา 7 วัน ตั้งแต่ 8 ถึง 14 กุมภาพันธ์ 2565 ค่ะ นายธีรศักดิ์กล่าวว่าจึงขออนุญาตบอกบุญและขอรับการสนับสนุนอาหารเช้าอาหารเพลน้ำดื่มน้ำปานะมื้อเย็นสำหรับพระสงฆ์และสามเณร 207 รูปตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ โดยสามารถนำส่งข้าวสารอาหารแห้ง น้ำปานะได้ที่ศูนย์สร้างสุข ผู้สูงอายุหรือว่าศูนย์สุขภาพชุมชนเมืองวัดหนองแวงพระอารามหลวงค่ะ สั่งปิดวัดหนองแวงพระอารามหลวง 7 วันนะคะ หลังพบพระและเณรติดโควิด -19 ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ